วันนี้พามาชม อินทนินดีเยี่ยมนะครับ ที่ จังหวัดอุบลราชธานีไปดูครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง บรรยากาศร้าน กาแฟที่ เท่มาก ก็ดูที่จะ น่าชวนกันมาชิมกาแฟเพราะว่ากาแฟก็อร่อยร้านก็สวย นะครับมีน้ำตกด้วยนะ สวยงามมาก มีน้ำตกด้วย ตกเป็นชั้นชั้นชั้นเป็นชั้น โอ้ ไป เดินสวยงามจริงๆ ก็ทำเท่นะครับ ร่มรื่น ใครมาเห็นก็ สนใจนะครับ ดูครับดูสวยไหม สวยนะ ทำได้เหมือนธรรมชาติเลยนะครับ นั่งทานกาแฟแล้วก็ดู น้ำตกไปด้วยดูครับ เป็นชั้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 น คงลงทุนมหาศาลเลยนะ ครับ สวนปลูกต้นไม้สวยงามมาก เฟิร์นงามเขียวขจีเลยนะครับ โอ้สวยงามดูดีมากเลย นะครับนี่คือ อินทนินนะครับ โตโยต้าดีเยี่ยม ใครไม่เคยมาก็มาเถอะนะครับเพราะว่าอยู่ที่อุบลราชธานีตอนนี้เป็นร้านกาแฟที่มีบรรยากาศสดชื่น เหมาะที่จะพาไปท่องเที่ยว นะครับ มันได้ใจจริงๆนะ ภาษาบ้านผมว่าม่วนอกม่วนใจ นะครับ งามจริงๆ ตรงนี้ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่น นะครับ ต้องระวังลื่น โอ้ นะครับ ตรงนี้น้ำตก สวยงาม บรรยากาศเป็นไงครับ บรรยากาศได้เลย นะครับ บรรยากาศได้เลยครับ สวยงามมาก